สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกคนครับ วันนี้นะครับได้เดินทางมาถึงกรุงเทพแล้วนะครับ มาร่วมลุ้นรางวัลกับคมชัดลึกอวอร์ดอีกหนึ่งครั้งเป็นของปีนี้นะครับ ปี 63 นะฮะก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็เป็นเกียรติอีกหนึ่งปีเลยนะครับ ที่มีชื่อเข้าชิงโอ้โห น่าจะ2สาขานะ cover แล้วก็เป็น ลูกทุ่งยอดนิยมเลยพี่ นะครับ แต่ว่าวันนี้นุ๊กไม่ได้มาคนเดียวครับ พาบุคลากรบ้านสิงห์มาเยอะมากน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นน้องเต๊ะตระกูลตอคะแนนนัจนันออมดาว นุ่นนิ่นอ๋อมแอม แล้วก็มีพี่สิงห์มาด้วยพี่ออนมาด้วย แล้วก็มีพี่วีพนมอุทัยมาเชิญรางวัลด้วย ตอนนี้เรามาถึงสถานที่ตรงนี้แล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงไหมประมาณนั้นประมาณ 9 โมงเราจะมา run through ก่อนมาซ้อมก่อนเพราะว่าบ้านสิงห์เรามีขึ้นโชว์ด้วย1โชว์เดี๋ยวเราไปซ้อมกันแล้วไปดูบรรยากาศก่อน ซ้อมแล้วก็ไปแต่งหน้าแต่งหน้าแล้วก็เดินทางมารับรางวัลโอเคครับ ไปกันเลยครับ เพิ่งตื่นมาเมื่อกี้ครับ ไปนอนพักประมาณชั่วโมง เกิดการนะฮะตอนนี้เป็นการ แต่งหน้านะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละก็นะครับ เป็นบรรยากาศในการแต่งหน้าชิวๆครับ เราชิวแต่แม่เขาไม่ได้ชิวเพราะเราเพิ่งมา เนาะแม่เนาะสบายมาก ขอกลับไปนอนอีกสัก2 ชั่วโมงนึง เรามาลุ้นกันครับว่า นุ๊กจะได้รับรางวัลไหมแล้วน้องๆที่มาจะได้รับรางวัลไหม
สาขา cover เพลงลูกทุ่งชายขวัญใจมหาชน มีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้ การทัศนะ
ให้ฉันงามดังเพชร
ณัฐสุรศักดิ์
ไม่อยากจะขอ เป็นคนถัดไป
เต๊ะตระกูลต่อ
ชิงว่าเตาที่ไว้ฟ้าทุกน้ำ
นุกธนดล
ใจมีเรื่อง เต้าแรงพอจะไปใส่แม่ใส่ ใจมีสุด แรงแรงพอใส่ไปเอาดินแดงหากเขายังบ่ เคยใส่
เบียร์พร้อมพงษ์
ไอ้เคยเป็นคนเฮาสัว
เม็กอภิสิทธิ์
เฮ็ดจังใดแฟน
รางวัล cover เพลงลูกทุ่งชายขวัญใจมหาชนในปีนี้ได้แก่ บ้านไหนดีฮะ โอ้โห มากันเยอะเลย บ้านไหนครับผม ส่งเสียงหน่อยบ้านไหนดี ผู้ที่ได้รับรางวัลก็คือ คุณนุ๊กธนดล นี่เป็นภาพความประทับใจ แล้วก็คุณน้องนุ๊กนะครับเรา
สวัสดีครับผม ครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะฮะ งานคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดที่จัดให้มีรางวัลอันทรงเกียรติให้กับนุกในวันนี้นะฮะ คือรางวัลนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วมในงานในวันนี้ ขอบคุณพี่สิงห์ เจ้าของค่ายซีมิวสิก ที่ ให้โอกาสนุกได้เดินตาม ความฝันในเส้นทางการเป็นนักร้อง ขอบคุณที่ให้โอกาสนุก ได้สร้างผลงาน ให้ทุกๆคนได้ ฟังกัน ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณพ่อแม่ ที่สนับสนุนนุกเสมอมาเลย แล้วก็ขอบคุณ ไปไปโอริโอ บัดดี้ของนุกหรือว่าเพื่อนรักของนุกครับ ที่ร่วมเดินทางกันมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้จนทำให้มีพี่ๆ FC รักและคอย support เยอะขนาดนี้ และที่ขาดไม่ได้ครับ ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนและก็ทุกท่านครับ ที่ผลักดันให้กับนุก ไม่ใช่แค่ตอนนี้ แต่ในทุกๆงาน ทุกๆครั้งที่มันเป็นวันพิเศษของนุก เพราะทุกคน คือกำลังใจของนุกครับ ขอบคุณความรักดีๆที่มอบให้กับนุก และสิ่งที่นุกอยากจะขอบคุณ อีกหนึ่งกลุ่มก็คือขอบคุณ เจ้าของเพลงทุกเพลงที่นุกได้นำมา cover ขอบคุณเจ้าของเพลงทุกเพลงที่นุกได้นำขึ้นไปร้องบนเวที ขอบคุณจริงๆครับ นุกสัญญาว่า นุกจะสร้างผลงาน จะทำเพลงให้ดีขึ้นกว่านี้ สัญญาว่าสักวัน จะทำให้เพลงนุกเป็นที่รู้จัก ของใครหลายคนได้ครับ ขอบคุณครับ
นี้ก่อนขึ้นมา6 โมงแลงก็ลืมไปกินแรงเขาไปกินกินตามดังไปตั้งบักหุงหมกหัวและกุ้งขาช้อนในใจดังๆกำลังดังแม่ข่อยใส่ จังสิหา รถเข้ากะหาจุมาหมากะเฮา หมูกะอื้อหิวกะหิวเขา โอ้ย หอมกหัวเอาไปฝากป่าให้หน้าให้เหือหัวขากลับรถเสียยางหัวแหกลงแหกหัวรถกันเลยฮะเปิดแหกห้องขึ้นเพิ่มเพิ่มมาห้องเพิ่มเพิ่มฝนกะโตกหาหัวได้มาหอดทำฝนตกทำเอาเปียกหอดโอ้ หอมกหัวเอาไปฝากป่าให้หน้าเลยเหือหัวขากลับรถเสียยางหัวแหกลงแหกหัวรถกันเลยฮะเปิดแหกห้องขึ้นเพิ่มเพิ่มมาห้องเพิ่มเพิ่มฝนกะโตกหาหัวได้มาหอดทำฝนตกทำเอาเปียกหอดหัวทำหัวน้ำหอมหัวอยู่แค่หัวน้ำหัวนาดูไว้ป่าเล่าหูบ่หูเฮาหอมหัวไปฝากป่าไว้ป่าเล่าหูบ่หู
ลูกทุ่งดาวรุ่งชายขวัญใจมหาชน มีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้ จาสิงห์ชัย
ป้อนใส่โลดท่านเจ้าห่วงลา
เอมส์จตุรงค์
ยกว่านี้
นุกธนดล
เขาจะมาสนใจ เขาคงจะหอมแก้มแฟนใหม่เขาคงจะมอง
เบนซ์เมืองเลย
ให้คงค่าร้อยแสง
ฟีสสิริวุฒิ
เธอคนเดียวไม่เลี้ยวไปมองใคร
โอตะวัน
สักวันต้องได้
สูสีมาก แต่สุดท้ายคือโค้งท้ายวันที่ 20 เนี่ย มันพลิก
FC น่าจะรู้ตัวว่าบ้านไหนทุ่มในวันสุดท้าย
มันพลิกจริงๆ ถูกต้อง
มาแรงแซงทางโค้ง
และสำหรับรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 นะฮะ ประเภทขวัญใจมหาชน สาขารางวัลลูกทุ่งดาวรุ่งชาย ขวัญใจมหาชนในปีนี้ได้แก่ ใครดีอ่ะ เสียงเบามากมากจริงๆ แสดงความยินดีกับคุณนุ๊ก ธนดลครับ ยังไง ยังไง ยอดรับช่อดอกไม้
ไม่คิดไม่ฝันครับ ว่าวันนี้จะได้2รางวัลเลย นุกขอขอบคุณคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ พี่สิงห์เจ้าของค่ายสิงห์มิวสิกนุกลืมบอกพี่ๆครับว่าวันนี้พี่สิงห์มาด้วยนะครับนี่นั่งอยู่ตรงนั้นครับนั่นไง มากับพี่ออนด้วยครับมากับภรรยาครับผม วันนี้ภรรยามาคุมด้วยครับไปไหนไม่ได้ ครับแล้วก็ขอบคุณครอบครัวอีกเช่นเคยครับที่ผลักดันนุก ขอบคุณปายปายโอริโออีกเช่นเคยครับ ที่ร่วมเดินทางกันมา ทำให้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตนุกมันเปลี่ยนไป และที่ขาดไม่ได้ครับขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคน ที่คอยผลักดันให้นุกคอยโหวตให้นุกคอยเติมเต็มในสิ่งที่มันขาดหายในชีวิตนุกไป นุกจะพูดแบบนี้ในทุกๆครั้ง ที่นุกภูมิใจหรือนุกดีใจเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าอย่างที่นุกเคยบอกว่าทุกคนคือจิ๊กซอว์ตัวสำคัญสำหรับชีวิตนุก ถ้าไม่มีทุกคน ชีวิตนุกคงจะมาไม่ถึง ตรงนี้คงจะก้าวมาตรงนี้ไม่ได้แน่นอนเลยครับ ก็ ขอบคุณครับนุ๊กธนดลอาจจะเป็นนักร้องที่ ยังไม่ได้มีเพลงที่เป็นที่รู้จัก ยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับในด้านการร้องเพลง แต่ว่าทุกคนรู้ไหมครับ ทำไมนุก ถึงได้ทำเพลงออกมาเรื่อยๆทำไมนุกถึงได้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างงานในด้านการแสดง เพราะทุกคนครับเพราะทุกครั้งที่นุกมีรับรางวัลทุกคนก็จะมาช่วยนุกโหวตไม่เคยขาดเลย ไม่ว่านุกจะ ไปแสดงละครหรือแสดงภาพยนตร์ทุกคนก็ ไปดูนุกเล่นตลอดเลย นี่แหละครับคือกำลังใจในการสร้างงานของนุก สักวันหนึ่งครับ นุกตั้งใจที่ จะทำให้เพลงนุกเป็นเพลงที่รู้จักอีกเช่นเคย และก็จะตั้งใจ ทำให้หลายๆคนมายอมรับในตัวนุกครับรางวัลนี้ก็ยังเป็นของทุกคนอีกเช่นเคยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นุกธนดลนะฮะเชื่อว่า
สำหรับคมชัดลึกของเรานะคะ ก็จะมีคมชัดลึกอวอร์ด คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดที่เราเห็นทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังจะคอยเติมเต็มกำลังใจ
ใช่ครับ ใช่แล้ว
ให้กับทุกหน้าที่ในวงการบันเทิงต่อไปค่ะ
นุกไม่เคยคิดเลยครับว่า วันนี้นุกจะได้ทั้งสองรางวัลเลย จริงๆมีชื่อเข้าชิงนุกก็ดีใจมากๆแล้ว และนอกจากมีชื่อเข้าชิงก็คือเห็นทุกคนตั้งใจโหวตแค่นี้นุกก็ดีใจมากๆแล้ว ที่ทำให้ตัดสินใจเลื่อนตั๋ว มีความสุขมากครับทุกคนครับมันคุ้มมากๆเลยนะ ถามว่าเหนื่อยไหม ตั้งแต่เมื่อคืนนุกก็ยังไม่ได้พักผ่อนเต็มที่นะครับแต่ว่ามันมีความสุขนะ สังเกตดูตานุกก็ได้